สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับเราเจอกันวันนี้กับโปรแกรมฟุตบอลวันที่ 18 ครับมิถุนายน 2568 ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกค่ำคืนวันนี้ยังคงเข้มข้นและดูเดือดกันแบบต่อเนื่องจริงครับและแน่นอนว่าเจอกับนะตรงนี้ครับหน้าช่องนี้ 3 ทีมครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้เลยครับไปลุยกันที่คู่แรกเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับสำหรับคู่แรกเนี่ยต้องบอกว่ายักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้พวกเขาเจอกับทีมจากโมร็อกโกอย่างด้านของวีดัดคามาบังกานั่นเองครับสำหรับคู่นี้ชัดเจนมากๆก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นสำหรับคู่นี้ครับก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าวันนี้ชนะขาดด้วยผลต่างประตู3เมล็ดยก4เมล็ดกินเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวนะครับคุณภาพของลีกคุณภาพของตัวนักเตะตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยยังเป็นแมนซิตี้ที่ดีกว่าเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นคู่นี้ซิตี้ครับดูแล้วเกมค่ำคืนวันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับวันนี้พวกเขาจะชนะครับอย่างน้อยที่สุดขาดด้วยผลต่างประตู3เมล็ดไปลุ้นเมล็ดที่4เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอนะครับซิตี้เองเนี่ยต้องบอกว่าในลีกก่อนหน้านี้ฟอร์มของพวกเขาก็ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับแต่10เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขากลับมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็จบอันดับที่3ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปนะครับ10เกมหลังสุดพวกเขาหลุดแพ้ไป1หลุดเสมอ1และเก็บชนะได้ถึง8เกมนะครับจาก10เกมหลังสุดส่วนทางด้านทีมจากโมร็อกโกครับอย่างวีดัดเองเนี่ยผลงานในลีกจากช่วง5เกมหลังสุดถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรครับพวกเขาหลุดแพ้ไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดคุณภาพของตัวนักเตะระบบทีมคุณภาพของลีกทุกอย่างครับสู้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เลยนะครับวันนี้ถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเข้าฝักเข้าฝานะครับไม่ใช้โอกาสเปลืองจนเกินไป3เมล็ดนี้เห็นแน่นอนครับไปลุ้นเมล็ดที่4เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับสำหรับคู่แรกในชิงแชมป์สโมสรโลกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับ คู่ที่2ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับเป็นเกมระหว่างทีมยักษ์ใหญ่ครับยอดทีมจากลาลิกาสเปนครับอย่างด้านของราชาชุดขาวเลอัลมาดริดครับวันนี้เจอกับยอดทีมจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก็ชัดเจนครับก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเป็นทางด้านของมาดริดครับพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับพวกเขาต้องบังคับชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดถึงจะได้เท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้แนวต้านแอบน้อยเกินไปครับสำหรับมุมมองส่วนตัวของนัดแนะนำครับให้เชียร์ทางด้านของอัลฮิลาลวันนี้ถ้าจะแพ้เต็มที่เบียดเบียดเท่านั้นครับไม่ถึง2เมล็ดไม่ถึงแนวต้านที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับมาดริดเองครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยก่อนจะจบทัวร์นาเมนต์นะครับพวกเขาชนะ4แพ้1ส่วนทางด้านของอัลฮิลาลครับยอดทีมจากซาอุ5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยกับการเสมอ1และชนะ4ครับวันนี้นะครับบอกตรงๆครับว่าถ้าวัดกันด้วยเรื่องของคุณภาพของลีกคุณภาพของตัวนักเตะยังคงเป็นทางด้านของมาดริดที่ดีกว่าแต่จากแนวต้านและกระแสในค่ำคืนวันนี้เนี่ยแม่แอบมองว่ามาดริดเองมีการเปิดมาเนี่ยแม่เบาเกินไปสักนิดหนึ่งครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้สู้ครับได้สนุกแน่นอนสำหรับทางด้านทีมอย่างอานิรานจากซาอุ วันนี้ถ้าจะแพ้เต็มที่เบียดเบียดสมศักดิ์ศรีแน่นอนนะครับเต็มที่เลย1เมล็ดไม่ถึง2ไม่ถึงแนวต้านที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่ที่2ในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกมองทางด้านของอันฮิรานได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่3ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับยอดทีมนะครับจากทางด้านของอาหรับเอมิเรตส์อย่างอันไอครับวันนี้เจอกับยอดทีมจากกันโชซิราอิตาลีอย่างยูเวนตุสนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ชัดเจนครับด้วยแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้เนี่ยทีมจากกันโชซิราอิตาลีอย่างยูเวนตุสถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับชนะให้ขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดครับถึงจะได้เฮเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดครับวัดใจ2มุมซื้อ2หน้ามองทีมจากอาหรับเอมิเรตส์ครับอย่างอันไอวันนี้สู้ได้สนุกอย่างแน่นอนถ้าจะแพ้เต็มที่เบียดเบียดครับไม่ถึง2เมล็ดไม่ถึงแนวต้านที่เปิดมาในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนอันไอเองครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ3เสมอ2เช่นเดียวครับกับทางด้านของยูเวนตุสครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ3เสมอ2วัดกันด้วยเรื่องของคุณภาพเนี่ยแหมเป็นทางด้านของยูเวนตุสที่เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับทั้งชื่อชั้นของลีกและคุณภาพของตัวนักเตะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วประสบการณ์นะครับในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยอันไอเองนะครับเมื่อปี 2018 เคยสร้างเซอร์ไพรส์นะครับทะลุนะครับเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับแต่ก็ไปตกม้านะครับพลาดท่าให้กับทางด้านของมาดริด4-1ทำให้ไม่ได้แชมป์ในปี 2018 ไปแต่ก็ได้รองแชมป์ประสบการณ์ในเวทีนี้ถือว่าพวกเขาโอเคครับวันนี้แม้จะเป็นรองในหลายมุมแต่เชื่อว่าสู้ได้สนุกแน่นอนถ้าจะแพ้เต็มที่เบียดเบียดครับไม่ถึง2เมล็ดไม่ถึงแนวต้านที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับให้มองไปที่อันไอได้เลยครับ3ทีมค่ำคืนวันนี้ครับแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครตลอด24ชั่วโมงเจอกับนัดในชมรมครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ